สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ไอวี่ก็จะมาทำมักกะโรนีไก่ย่างซอสบาร์บีคิวค่ะ ไปค่ะ ไปเข้าครัวกับไอวี่กันนะคะทุกคน เราก็จะมีเส้นมักกะโรนีนะคะ ที่ต้มสุกแล้วนะคะ ตามด้วยไก่ย่างค่ะ หอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ ไข่ไก่นะคะ 2 ฟองจ้า อันนี้จะเป็นพริกหวานนะคะ พริกหวานยักษ์นะคะ 2 หัวค่ะ เป็นซอสนะคะ ซอสบาร์บีคิวนะคะ อันนี้จะเป็นซอสมะเขือเทศผสมซอสพริกนะคะ แล้วก็นำกระทะมานะคะ ตั้งไฟก่อนเลยจ้า วันนี้เราจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ น้ำมันรำข้าว แล้วก็จะใส่หอมหัวใหญ่กับมะเขือเทศนะคะ ใส่ลงไปผัดให้หอมสุกเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกหวานค่ะ สีแดงแล้วก็สีเขียวค่ะ พอผักของเราเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไก่ย่างลงไปผัดนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้าหลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่ซอสพริกนะคะ 2 ช้อนนะคะ ใส่ลงไปเลย ผัดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง แล้วตามด้วยซอสบาร์บีคิวค่ะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็ใส่ไข่ไก่ลงไป 2 ฟองนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า หลังจากนั้นนะคะ ก็ผัดให้เข้ากันนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ไข่เนี่ยเริ่มแห้งนะคะ พอไข่เริ่มแห้งดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่เส้นมักกะโรนีนะคะ ลงไปผัดนะคะ ผัดให้เข้ากัน พอผัดให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ตักใส่จานนะคะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ง่ายๆนะคะ แค่นี้ค่ะ